โอ้ยเบาไปหลายปัดแห้งบุญหมุนควงควงละเมอเศร้าสาเดออย่ามาเกี่ยวเที่ยวจ้าเป็นบ้าปวงไปหาล่วงผู้อื่นพุ่นอย่ามาวุ่นไม่เมื่อยกายตั้งแต่บอกให้อ้ายหาเงินใจงานดอง <laughs> แล้วหัวกวนนู่นเลย <laughs> ทองก็เป็นทองเหลืองย่านแต่เปลืองนอใบแบงแนวคนหัวจ้อยแห่งไผเดสิเป็นคู่
แนวคนหัวคนแหงไม่ได้สิเป็นกู
แห่งอยู่บ่นี่โอ้ยสมาเข้าข้างกันดีแท้บัดนี้
ฟังห้อยของอ้ายนั้นซุ่มอยู่แต่หาหูบ่ได้ให้ติดไว้ก่อนพานาง
บ่แมนบ่แมน
เจ้าผู้เสื้อสาดสร้างให้เจ้ายางน้วยนายให้พี่ตายซาตี้กันพี่มาล่วงหลอแนวคมขอคมซื่อบอกคือกันดอกเด้ออุ่นหรือว่าบุญพี่น้อยบอกค่อยได้แม่นหวมเฮียง
โอ้ยแล้วเจ้าแม่นเจ้าปากเกี้ยงบ่มีเงียงหูฟังเว้าอีหยังเงินทองถ้าคล้องใจนอกันแล้วบ่มีแนวมามันบ่สำคัญดอกเด้อพี่ขอแต่มีรถเป็นก็หิงของบ่ของตาม
อยากได้เกียน
เอออยากได้รถเขาและน้ำให้พี่เต้าตามตัก